ทุกคน สว่ามื้อนี้เฮาจะมาเว้าเนาะ เรื่องราวธรรมดาที่อาจจะเบิ่งคือเรื่องน้อยๆ ทุกคน แต่แฝงไปด้วยความหมายอันยิ่งใหญ่ ซึ่งว่าเรื่องราวความตั้งใจของหนุ่มลาวเนาะ ที่เดินทางไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยทุกคนเนาะ เพื่ออนาคต ซึ่งว่าเป็นเรื่องราวของแรงงานลาวท่านหนึ่งทุกคน ซึ่งตัดสินใจเดินทางข้ามพรมแดนเพื่อมาเฮ็ดเวียกในประเทศไทย เขาบ่ได้เดินทางมาคนเดียวทุกคน แต่ลาวพาครอบครัวและลูกน้อยเนาะ เข้ามานำ ด้วยความตั้งใจเพียงอย่างเดียวเพื่อให้ลูกได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือ ได้เปิดโลกกว้าง และเติบโตอย่างมีอนาคตที่ดีนั่นเอง กราบสบายดีเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle with Thanongsack อยู่กับข้าพเจ้า ธนงศักดิ์ เช่นเก่าเช่นเคย ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเนาะ ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาว เมืองไทย และอยู่ต่างประเทศ เป็นใดสบายดีบ่ทุกคน สภาพอากาศเป็นใดอยู่ทางประเทศไทย อากาศฮ้อนบ่ หรือว่าฝนตกเนาะ แนวใดก็ตามทุกคน รักษาสุขภาพหมดทุกคน เป็นห่วงหมดทุกคน โอเคทุกคน สำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ ทุกคนยังบ่ได้กด Subscribe ฝากพี่กด Subscribe เนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของข้าพเจ้านั่นเองเนาะทุกคน ซึ่งว่าห่างหายไปหลายมื้อ แนวใดก็คิดฮอดคิดถึงหมดทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่าพี่ๆ ลืมกันแล้วบ่เนาะ อย่าฟ้าวลืมกันเด้อทุกคนเนาะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ก็ติดธุระหน่อยหนึ่งเนาะ ในการฝึกการติวภาษาอังกฤษของข้าพเจ้าเนาะ ก็เลยแบบเวลาอัดคลิปค่อนข้างที่จะน้อย ทุกคน ซึ่งว่าต้นคลิปข้าพเจ้าเว้าไปแล้วเนาะ การที่หลายๆ คนเนาะมีความหวังเพื่ออยากให้ลูกมีโอกาสที่ดีเนาะ ในการไปเรียนอยู่ประเทศที่เพิ่นมีเรื่องความพร้อมเนาะ ในด้านการพัฒนาเรื่องระบบการศึกษา ซึ่งว่าหนึ่งในนั้นนั่นก็คือประเทศไทยทุกคน ซึ่งว่ามีแรงงานลาวเนาะ เพิ่นได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ้นเนาะ แล้วก็มีลูกน้อยติดไปนำ แต่ว่าประเทศไทยเนาะ เพิ่นสามารถให้แรงงานผู้ที่มีลูกน้อยสามารถเข้าเรียนในระบบประถมศึกษาได้นั่นเองทุกคนเนาะ ส่วนประเทศไทยเป็นดินแดนที่หลากหลายคนรู้จักในชื่อสยามเมืองยิ้มแม่นบ่ทุกคนเนาะ ซึ่งว่าเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้มและความอ่อนน้อมถ่อมโต คำว่าครับ ค่ะ ขออนุญาต ขอบคุณนะครับ ซึ่งว่าคำเหล่านี้สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยที่อบอุ่นเนาะ จนไผๆ หลายคนที่ได้สัมผัสทุกคน แม้แต่จะบ่ได้เกิดในแผ่นดินไทยก็ตาม อ้ายชาวลาวผู้นี้ทุกคน อ้ายคนนี้เนาะ ผู้ที่เล่าว่าสิ่งที่ประทับใจก็คือวัฒนธรรมไทยที่ได้ให้ความสำคัญกับการเคารพผู้อื่น การไหว้ การมีสัมมาคารวะเนาะทุกคน บ่ว่าจะเป็นการบ่ลืมที่จะสอนรุ่นลูกให้เว้าคำสุภาพ บอกว่าคนไทยมักสอนลูกหลานให้รู้จักเกรงใจ รู้จักคำว่าครับ ค่ะเนาะ และเขาก็อยากให้ลูกของเขาเนาะได้เรียนรู้ในสิ่งนี้เช่นกัน ซึ่งว่าอยู่ประเทศเฮามีบ่แบบซี้ทุกคน แต่ว่าประเทศลาวเฮาจะบ่มีคำว่าครับหรือว่าค่ะ แต่จะลงท้ายด้วยคำว่าโดยเนาะ ซึ่งว่าคำว่าโดยนี่ก็จะมีความหมายว่าสุภาพเนาะ คล้ายๆ กับครับ ค่ะนั่นเอง ซึ่งว่าลูกอ้ายของลาวเนาะ ก็ได้เข้าไปเรียนในระบบประถมศึกษาทุกคน ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในประเทศไทยเนาะ ซึ่งว่าครู อยู่โฮงเฮียนเนาะ บ่ได้คิดว่าลาวน่ะเป็นต่างด้าวเด้ทุกคน หรือว่าคนนอกเนาะ แต่เอิ้นเขาว่าลูกหลานของพวกเขานั่นแหละทุกคน แต่ว่าเด็กคนนี้ค่อยๆเฮียนฮู้ภาษาไทยเนาะ อ่านออกเขียนได้ และเริ่มใช้คำว่าครับเนาะ และเป็นธรรมชาติทุกคนเนาะ ท่ามกลางเพื่อนที่ช่วยสอน เอื้อเฟื้อ และแบ่งปันฮอยยิ้มให้กันในทุกวัน และแฮงงานลาวหลายๆคนทุกคนเนาะ ที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยเนาะ บางคนก็ไปเฮ็ดเวียกก่อสร้างเนาะ ไปเฮ็ดฮ้านอาหาร หรือว่าโฮงแฮมเกษตรเนาะ ซึ่งว่าหรือซ่วยเวียกบ้านเนาะ ซึ่งพวกเขาบ่ได้มาเพื่อเอาเปรียบไผ แต่มาเพื่อสร้างชีวิตที่มั่นคง และส่วนหนึ่งเนาะ ก็กลายเป็นแฮงงานสำคัญต่อเศรษฐกิจไทย และฟันเฟืองเล็กๆนะทุกคน เพิ่นว่าเนาะ ที่ขับเคลื่อนประเทศไทยไปข้างหน้าอย่างเงียบๆ และประเทศไทยเนาะก็มอบสิทธิพื้นฐานด้านการศึกษาให้ลูกหลานของพวกเขา แม้ว่าจะบ่ได้ถือสัญชาติไทยก็ตาม แต่ว่าประเทศไทยบ่ทอดทิ้งเด็กคนหนึ่งเพียงเพราะพรมแดนเนาะบนแผนที่ นี่คือประเทศที่เปี่ยมด้วยความเป็นมนุษย์ทุกคนอย่างแท้จริงเพิ่นว่า แต่ว่าหลายคนบอกว่าประเทศไทยอาจจะบ่สมบูรณ์แบบ ยังมีปัญหาหลายอย่างต้องแก้ไข แต่ความงดงามของประเทศไทยก็คือเขาบ่เคยหยุดหวัง และบ่เคยหยุดช่วยเหลือกัน บ่ว่าจะยากเท่าใดเนาะ คนไทยก็ยังยกมือให้กันเสมอ พร้อมที่จะยื่นมือให้เพื่อนบ้านที่เข้ามาอาศัยในแผ่นดินเดียวกันนั่นเอง ส่วนว่าประเทศไทยทุกคนคือบ้านเพิ่นว่านะ บ่เพียงของไทยเท่านั้นเนาะ แต่ว่าของทุกคนที่เคารพกฎหมาย เห็นคุณค่าของกันและกัน และตั้งใจใช้ชีวิตอย่างสุจริตบนพื้นแผ่นดินไทย และคนก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีเนาะ ให้กับแฮงงานลาวที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย ข้าพเจ้าก็รู้สึกดีใจได้ที่เด็กน้อยเนาะ เพิ่นบ่ปล่อยปละละเลยเด็กน้อยเนาะ ให้เด็กน้อยได้มีเฮียนจั่งซี้นะ ในโฮงเฮียนดีๆ นอกจากนั้นก็ยังมี รัฐบาลเพิ่นก็ยัง provide เนาะ เป็นพวกนมพวกหยังให้กับน้องๆเนาะ ได้กินในภาคเที่ยงเนาะ เป็นอาหารอีกทุกคน ถ้าเทียบกับบ้านเฮาเนาะ มันก็จะต่างกันหลาย และเรื่อง education ในโฮงเฮียนเนาะ ก็จะให้เด็กน้อยมีความกล้าแสดงออกเนาะ สามารถแบบโชว์แบบ skill ทักษะต่างๆที่มีออกมา แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ดีทุกคน นอกจากนั้นยังมี education แบบ equipment เนาะ พวกอุปกรณ์ทางการเฮียนเนาะ ที่ครบวงจรเนาะ ถ้าเทียบกับบ้านเฮาก็ยังขาดเขินหลาย อันนี้เฮาก็อยากให้ประเทศเฮามีการพัฒนาตามเพิ่นไปทุกคน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปของอ้ายลาวทุกคน ก่อนอื่นขออนุญาตอ้ายเพิ่นเนาะ แฮงงานลาว Channel ทุกคน ข้าพเจ้าจะปักหมุดอยู่ลุ่มคลิปข้าพเจ้าทุกคน กดติดตามเพิ่นได้เนาะ ไปซัพพอร์ตเพิ่นได้เนาะ ไปซัพพอร์ตอ้ายลาวได้เนาะ โอเคทุกคน หลังจากที่เบิ่งคลิปไปแล้ว พี่ๆมีความคิดเห็นใดเนาะ คอมเมนต์ได้เลยทุกคน อยู่ลุ่มคลิปข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไปเบิ่ง
สวัสดีครับ พี่ๆเบิดสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีกันครับลูก
สวัสดีครับ
วันนี้มีการบ้านไหมลูก
มีครับ
ทำให้สุดฝีมือเลยนะ
โอเคครับ
นะครับ บ่าวยอดจะมาพูด
ครับ
ไม่กลับเลยครับ
ใช่ครับ
อยากจะเรียนในประเทศไทยไหม
เรียนครับ
จะเรียนอีกกี่ปีนี่
หลายปีเลยครับ
หลายปีเลย แล้วจะกลับไปหาอุ้ยดาวไหม จะกลับไปหายายที่นู่นไหม
กลัวอดกินมากกว่า
กลัวอดกินนะครับนะ เด็กๆก็อยากเรียนนะครับ อยากเรียน ถ้าใครดื้อเนี่ยจะได้การบ้านเยอะไหมลูก
ได้
ฮะ ใครดื้อจะได้การบ้านเยอะเลย
มีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิง แต่ว่าได้การบ้านไปสี่หน้าเลย
ทำไมถึงได้การบ้านสี่หน้าครับ
ก็ไม่รู้
วาย
ห้ามไอ้ได้การบ้าน 10 หน้า ไอ้คมทำไม่ไหวเลย สงสัยว่าต้องทำไปตอนดึกมั้ง
<laughs> ไม่ต้องตั้งใจ วันนี้นะครับ บ่าวยอดจะมาพูดถึงเรื่องเด็กลาวนะครับ ที่ได้มีโอกาสเรียนไทยนะครับ ซึ่งลูกบ่าวยอดเองก็เป็นหนึ่งในนั้นท่านผู้ชมนะ บ่าวยอดก็ขอบคุณนะครับ ประเทศไทยที่ให้โอกาสนะครับ ลูกชายบ่าวยอดเองนะครับ ที่เป็นคนลาวนะครับ มาอยู่กับพ่อในประเทศไทยก็ได้มีโอกาสได้เรียนนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่บ่าวยอดภูมิใจนะท่านผู้ชม ที่ได้มีโอกาสลูกชายนะครับ มาเรียนในประเทศไทยนะ ก็แต่ละวันนะครับ ในการเรียนหนึ่งเลยครับ ต้องมีการบ้านนะครับ แทบทุกวันนะ หรือว่าถ้าเป็นวันพิเศษนะ วันเด็กแบบนี้ก็อาจจะไม่มีนะครับ แต่เฉลี่ยเลยแทบทุกวันนะครับ ก็จะมีการบ้านให้เด็กๆนะครับ มาแล้วก็ต้องตั้งใจเรียนนะครับ ซึ่งได้เห็นจากการเรียนไทยนี่แหละท่านผู้ชมนะ ซึ่งบ่าวยอดเองก็เคยเรียนใน สปป.ลาวนะครับ แล้วก็มีหลานนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้เรียนใน สปป.ลาว ก็ไม่ได้มีเหมือนประเทศไทยท่านผู้ชม นั่นก็คือการเอาใจใส่ของครูนะครับ การบ้านนะครับ แล้วสมุดนะครับ ที่เป็นสมุดของน้องเองนะครับ ก็ครูก็เก็บรักษาไว้ให้นะครับ ไม่ได้มีถือไปถือกลับไม่มีนะครับ มีแต่เฉพาะการบ้านนะครับ ถึงจะได้มีโอกาสถือสมุดของตัวเองนะครับ ที่เป็นการบ้านไว้มาทำที่บ้านนะ ซึ่งบ่าวยอดเองก็ภูมิใจนะครับนะ ซึ่งพอบ่าวยอดได้ดูข่าวนะครับ ที่น้องบิ๊กนะครับ ที่เป็นคน สปป.ลาวเนาะ ที่เป็นกัปตันบิ๊กในทีมฟุตบอลนะครับ อบจ.ชัยนาทนะ ซึ่งบ่าวยอดก็ภูมิใจนะครับ ที่เห็นคนลาวนะ ได้ดิบได้ดีนะครับ เพราะประเทศไทย เพราะในการเรียนไทยนั่นแหละ ซึ่งน้องบิ๊กหรือว่าพยัคฆ์ ศรีพนมเนี่ย ก็เป็นคนที่เกิดในจังหวัดเดียวกันนะครับ กับบ่าวยอดแล้วก็ลูกบ่าวยอดนะครับ ลูกบ่าวยอดนะ ก็ถือว่าได้มาอาศัยในประเทศไทยเนี่ยก็ 2 ปีกว่าแล้วนะผู้ชมนะ เขามาอยู่ประเทศไทยเนี่ย 2 ปีกว่าๆแล้วนะ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ซึมซับนะครับ วัฒนธรรมไทย แล้วก็ตอนนี้เนี่ย น้องอ้ายเองเนี่ย ไม่อยากกลับลาวเลยนะครับ น้องอ้ายอยากกลับลาวไหมลูก
ไม่ครับ
มานี่ครับ
แค่จะไปลาว
มาไหม พ่อเหลาให้มา มา น้องอ้ายอยากกลับลาวไหม
ครับ
ไม่กลับเลยครับ
ใช่ครับ
อยากจะเรียนในประเทศไทยไหม
เรียนครับ
จะเรียนอีกกี่ปีนี่
หลายปีเลยครับ
หลายปีเลย แล้วจะกลับไปหาอุ้ยดาวไหมจะกลับไปหายายที่นู่นไหม
กลัวอดกินมากกว่า
กลัวอดกิน นะครับนะเด็กก็อยากเรียนนะครับอยากเรียนในประเทศไทยไปแหลมตรงนู้นปะ เด็กก็อยากเรียนนะครับอยากเรียนในประเทศไทยก็ถือว่ามัน มีความสะดวกนะครับนะมีความสะดวกมากกว่าเรียนในสปป.ลาวเพราะว่าหนึ่งแหละ ทางด้านอุปกรณ์การเรียนต่างๆก็คือ ครบครันกว่านะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือแน่นอนละท่านผู้ชมเนาะก็ มีอาหารกลางวันแล้วก็มีนมให้ดื่มเนาะ ซึ่งเด็กๆเขาก็ประทับใจนะครับประทับใจเขาก็ อยากเรียนในประเทศไทยนี่แหละครับ คือสิ่งที่บ่าวยอดเองนะครับท่านผู้ชมได้
ที่จะได้กินนม
อะไรครับ
ร้องเพลงชาติไทยก่อนที่จะได้กินนม
ร้องเพลงชาติไทยก่อนที่จะได้กินนม บายร้องเป็นไหมเพลงชาติไทย ร้องได้นิดหน่อยไหม
ได้ไม่อยากร้อง
<laughs>
เดี๋ยวทำการบ้านไม่เสร็จ
ทำการบ้านเลยบายต้องตั้งใจทำการบ้านนะ ต้องได้3 ดาว3 ดาวเลยนะ ไม่นั้นอีแม่ไม่พอใจนะแม่ดุนะ ท่านผู้ชมแล้วก็ถือว่าได้เป็น หนึ่งเรื่องราวนะครับที่บ่าวยอดบอกได้เลยว่าในการที่บ่าวยอดมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ย บ่าวยอดก็ยังบอกว่านี่แหละครับ ผืนแผ่นดินที่เป็น อนาคตนะครับเป็นโลกอนาคตที่สดใสนะครับให้คนสปป.ลาวนะครับที่เป็นแรงงานนะก็ มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยครับทำมาหากินในประเทศไทยนะมีความสุขนะ สิ่งดีๆเหล่านี้แหละมันทำให้บ่าวยอดพูดเสมอว่าในการที่ได้มีโอกาสนะครับ ได้มีโอกาส ให้ลูกนะเรียนในประเทศไทยมันก็ภูมิใจนะครับซึ่ง กฎระเบียบนะครับ ในความสะดวกสบายของโรงเรียนไทยนะมันแตกต่างจากบ้านบ่าวยอดในราวฟ้ากับเหวเลยนะ คือโรงเรียนในประเทศไทยนะครับ เราไปรับลูกนะไม่ได้มีโอกาสนะครับถ้าไม่ประชุมผู้ปกครองนะไม่มีโอกาสได้เข้าไปในโรงเรียนนะ เราก็จะนั่งรอนะครับอยู่ข้างนอกนะ แล้วก็จะมีครูนะครับ ประกาศนะ เราบอกว่าชื่อเด็กชายนู้นเด็กชายนี้นะครับเขาก็จะบอกแล้วเขาก็จะประกาศผ่านไมค์นะครับ ไม่มีโอกาสนะที่จะเข้าไปโรงเรียนแล้วก็เดินเข้าไปสุ่มๆเนี่ยก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าการที่ โรงเรียนในไทยนะครับ เขาเห็นถึงความสำคัญนะครับของเด็กๆเนี่ย ดีมากนะครับ บ่าวยอดเองก็เป็น เขาเรียกว่าหนึ่งในนั้นที่มีโอกาสนะครับนำลูกมาเรียนในประเทศไทย แน่นอนว่าคน สปป. ลาวนะครับนำลูกมาเรียนในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะ แต่บ่าวยอดเชื่อว่าคน สปป. ลาวเนี่ยมีคุณภาพมากกว่าเขมรแน่นอนนะครับ ซึ่งไม่ก่อความวุ่นวายนะครับ ก็ทำเต็มที่นะให้กับประเทศไทย ครับ
จะมีเก้าอี้ให้นักเรียนนั่งพัก รอผู้ปกครองมารับ
มีเก้าอี้นั่งพักด้วยเหรอ รอผู้ปกครองมารับ ครับสิครับ ครับ ต้องครับสิครับ นะ ต้องพูดมีหางเสียงต้องครับด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแหละท่านผู้ชมเนาะ ก็ทำให้เด็กๆนะครับที่ได้มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ย เขาซึมซับนะครับ ซึมซับสิ่งดี สิ่งดีๆนั่นแหละครับนะ ที่มีความสุขนะครับ ถามว่าลูกบ่าวยอดเนี่ยให้เขากลับไปอยู่ลาวเนี่ยกับพ่อตานะครับ หรือว่าแม่ของบ่าวยอดเองเนี่ย เขาจะกลับไหม เขาไม่กลับนะครับ เพราะว่าหนึ่งแหละความสะดวกสบายนะครับ มันแตกต่างกัน กลับไปอยู่กับอุ้ยดาวไปไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ครับเลย เพราะกลัวในการที่ไปอยู่บ้านนอกนะครับ ค่อนข้างอาหารการกินนะ มันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ไม่มีเซเว่นนะครับ ถือว่ามันไม่สะดวกสบายนะ เด็กๆเขาก็รู้นะครับ อยู่ในประเทศไทยสะดวกสบายมากกว่านะครับ อยู่ในประเทศไทยคือ บอกได้เลยว่ากินอิ่มนะครับ นอนหลับนะ ไม่มีใครมารบกวน ไม่มีกองหลอน ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับผู้ชม ตั้งใจทำการบ้านนะลูกนะ
พ่อ เมื่อกี้ไอ้เผลอหลับ
เผลอหลับ
คากลางบ้าน
เผลอหลับอีกนะครับนะ เดี๋ยวบ่าวยอดจะถ่ายการบ้านให้ทุกคนดูนะครับ ว่าน้องอ้ายทำอะไรวันนี้ครับ และนี่ก็คือการบ้านของน้องอ้ายครับ สวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วคุณครูให้ทำยังไงลูกเนี่ย ต้องระบายตามนี้ใช่ไหม
ต้องเขียน เขียน
ต้องระบายสีด้วย อันนี้คืออะไรเนี่ย ฮะ
เด็กโมโห
เด็กโมโห
ใช่
<laughs> ทำไมเขาถึงโมโหล่ะ
ก็ไม่รู้
นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะ ก็แต่ละวันนะครับ ก็ต้องมีการบ้านทุกวันนะครับ นี่คือโรงเรียนในประเทศไทยนะครับ ถ้าใครดื้อเนี่ยจะได้การบ้านเยอะไหมลูก
ได้
ฮะ ใครดื้อจะได้การบ้านเยอะเลย
มีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิง แต่ว่าได้การบ้านไปสี่หน้าเลย
ทำไมถึงได้การบ้านสี่หน้าครับ
ก็ไม่รู้
ว้าย
ถ้าไอ้ได้การบ้าน 10 หน้า ไอ้คงทำไม่ไหวเลย สงสัยว่าต้องทำไปตอนดึกมั้ง
<laughs> ไบร์ทต้องตั้งใจเรียนนะลูกนะ
โอเค
โอเคทุกคน เบิ่งคลิปจบแล้วแม่นบ่ เป็นจั่งใดทุกคน หลังจากเบิ่งคลิปจบแล้ว พี่มีความคิดเห็นใดสามารถคอมเมนต์อยู่ลุ่มคลิปข้าพเจ้าได้เลยเนาะ สำหรับคลิปเฮาจบไปเลยทุกคน สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย